ยังไม่ชอบของ
Oh,
มาเลเซีย
so are you saying that Singapore one nicer than Malaysia one?
ไม่ใช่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 โอ้ยหิวมากแล้วเจ้าวันนี้พายไปกินอะไรเนี่ย
<laughs> ไปกิน Mee Siam
ไหนซะหน่อย
I แนะนำ No need to worry, confirm nice.
ไม่กูกลัวเพราะว่ามึงแนะนำนี่แหละ
I tell you lah, sure nice man. You know why? East side best side.
อีกแล้ว
Even though I never try before.
But you เที่ยวฮะ you never try before, how you know it's nice?
Because east side best side.
ไอคิดว่าต้องมีสักอย่างต้องมีอะไรแน่ ๆ ที่อีไซไม่อร่อย
Everywhere มีของไม่อร่อย But I'm telling you, ใช่
But we won't bring you go. <laughs>
But I tell you, majority of east side thing อร่อย
Now เสียมหลาย I want to eat. อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็น่ากินมาช่างลามังกลา
Gula
เอ้ยเอ้ยก็
Gula Melaka.
เปลี่ยน recipe เขาเฉยน่ากินมากเลยอะมันข้นมากเลยนะเนี่ยดูกุ้งดูไข่โอ้ ingredient เลิศว่ะ I ชอบกินอันนี้ใน Mee Siam มากเลยอะเขาเรียกว่าอะไรเต่าพอกใช่ปะ
Yeah.
ว้าวอ้วนใช้ได้ว่ะอ้วน Mee Siam เสียมอ่ะ
Hot ah.
ร้อนจริงอืมอร่อยอะชกเดียวกะทิมันหอมมาก แล้วแบบความเปรี้ยวเขากำลังดี แล้วไม่ได้เผ็ดเกิน ไม่ได้หวานเกิน เฮ้ย มันกลมกล่อมลงตัวมากเลยอ่ะอืมอ้วนเก่งว่ะ ปกติชอบกินตรงเอากัง
Four zero one ah.
อ่า ที่มันเปิดดึกๆอ่ะ อันนั้นคือ my favorite ตอนนี้เลย แต่ว่า อันเนี้ยมันอร่อยไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนมันเข้มข้นกว่าไง
But you say four zero one is your favorite because that's the only place you eat Mee Siam ever. What?
ไม่เคยกินอีกที่หนึ่งว่ะ ตอนไปมาเลก็กินไอยังไม่ชอบของ
Oh,
มาเลเซีย
so are you saying that Singapore one nicer than Malaysia one?
ไม่ใช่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 
<laughs>
อย่าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวกูเข้ามาเลเซียไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงว่าไอแค่ลองร้านเดียวของที่มาเลไงไอยังไม่รู้ว่าแบบเออมีร้านอื่นอร่อยไหมเฮ้ยมึงมึงอย่าโยง
สรุป Yeah, so <laughs>
อันนี้เก็บไว้ชิ้นสุดท้ายเพราะว่าชอบอันนี้มาก ชอบการที่แบบว่า the เต่าพอกอะ soak in the gravy อะแล้วแบบอุ้ยนัวมาก ที่เราสั่งมาเราเรียกว่าบราวนี่เก่าก็คือว่าเห็นเขาน่าจะเก็บไว้หลายวันแล้วนะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เก่าแบบนั้น เก่าในสิงคโปร์หมายถึงว่าเข้มข้น
Rich, yeah.
อ่าใช่ไหมบราวนี่เก่าอุ้ยเก่าจริงบราวนี่ dark choc ที่ถูกต้อง วันนี้น่ากินว่ะคุณโคตรใหญ่เลยอะจริงๆนี่คุ้มนะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะข้างบน
มะพร้าว
อุ้ยเค้กอร่อย Royal Cafe ใช่ไหมอาหารอร่อยนะที่นี่